วันนี้เราจะทำ ไปต้มแล้วก็ทำเป็นแคบหมู ทีนี้เราก็เอาหนังหมูมาต้มแล้วเนาะต้มใส่นี่ ต้มสุกแล้วค่ะต้มสุกแล้ว ล้างน้ำให้เย็นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอามาหั่น หั่นแล้วเราจะได้เอาไปตากแดด ถ้าเขาชิ้นใหญ่เราก็จะหั่น ตรงกลางเนาะ ให้ เล็กๆหน่อย ตากแดด นี่ เห็นไหมคะ หั่นเป็นคำๆเนาะ ตอนนี้เราก็หั่นใกล้จะหมดแล้วนะคะเหลืออีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเดี๋ยวเราเอาเกลือใส่ด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาเกลือใส่คลุกเข้ากันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปตากแดด วันนี้เรามีตะกร้า ไปใส่ตะกร้าไปตากแดดเลย ตะกร้าอันนี้เรามีฝาปิดนะคะซื้อมาจากไอเคีย เราก็จะเอาไปปิด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดด นี่ค่ะ โอเค จะลองดูสักหน่อย แต่ต้องปิดฝา